ทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เนยก็จะมาแยกเจ้าเบี้ยมะเขือกันสักทีนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์เจ้าหญ้าต้นสูงๆไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเคลียร์มะเขือกันแล้ว แต่เอขนาดเคลียร์หญ้าไปแล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ารกอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ถอนต้นมะเขือออกมาอยู่ดี นี่จ้าโหยต้นมะเขือแต่ละต้นของเราสมบูรณ์มากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร เพราะว่าด้วยความที่เขาเบียดกันนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าก็รกมากๆเลย ทำให้เขาไม่สามารถโตได้อย่างเต็มที่ ต้นก็จะลีบ แตกต่างจากแปลงเดียวกันนะคะ แปลงเดียวกันที่เนยอ่ะ แยกไว้แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แปลงนั้นน่ะคืองามมาก ใบใหญ่มาก แล้วบางต้นเริ่มตกดอกแล้ว แยกไปประมาณสองอาทิตย์ กับแปลงนี้ที่ ปลูกพร้อมกันนะคะ หว่านเม็ดไว้พร้อมกัน แต่ยังไม่ได้แยก แล้วเขาเนี่ยไม่สามารถโตได้ จึงทำให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน แล้วแปลงตรงนี้ใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบอ่อนมากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วย รอดมาได้จากน้ำฝนเลยนะคะ ได้รดน้ำแค่เป็นบางช่วง แล้วใบเนี่ย ก็เหลืองอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นต้องรีบแยกแล้วก็รีบใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยขี้ไก่เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแย่แน่เลยอาการ